สัมผัสความเย็นสบายด้วยเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim สุดยอดเทคโนโลยี 3D Move Eye Kiwami ผสานกับ Fast Cooling AI เย็นเร็วทันใจ และ Plasma Quad Plus ระบบฟอกอากาศที่ยับยั้งและดักจับสิ่งเจือปนในอากาศขนาดเล็กด้วยประจุไฟฟ้า Mitsubishi Electric Mr. Slim เป็นผู้นำเทคโนโลยีความเย็นอันดับหนึ่งตลอดมา ด้วยรางวัลแบรนด์เครื่องปรับอากาศยอดนิยมอันดับหนึ่ง และในปีนี้เราพัฒนาไปอีกขั้น กับเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ Happy Inverter KX Series ด้วยดีไซน์ใหม่ สามารถถอด Pre-Filter เพื่อทำความสะอาดได้ภายในขั้นตอนเดียว อากาศสะอาดด้วย V-Air Filter แผ่นกรองฝุ่นที่ช่วยกำจัดและยับยั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ผสานเทคโนโลยี Fast Cooling เย็นเร็วทันใจในปุ่มเดียว ให้คุณหลับสบายตลอดคืนด้วย Sleep Mode และประหยัดไฟด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ นอกจากเครื่องปรับอากาศสำหรับที่พักอาศัยแล้ว Mitsubishi Electric ยังมีเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์ตอบรับทุกความต้องการ